สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านแกงแคอยู่ตรงปากทางเข้าแม่เมาะฮะฝั่งโน้นจะเป็นเหมืองแม่เมาะนะฮะแล้วก็อีกทางหนึ่งก็จะเป็นทางไปลำปาง สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาทานข้าวที่นี่กันนะครับก็ บรรยากาศนะครับคนค่อนข้างเยอะเลยในตอนเที่ยง อันนี้เรียกว่าอะไรนะครับ กุ้งฝอยอ่าไว้น่ากิน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรแกงแค แกงแคไก่ อันนี้คือข้าวเหนียวใช่ไหมฮะ
ใช่ข้าวเหนียว This is sticky rice
นี่ ข้าวเหนียว อันนี้น้ำพริกอะไรครับ
น้ำพริกอะไร
น้ำพริกปลาย่าง
No
อ่าน้ำพริกหนุ่ม
อ่า
อันไหนคือลาบควายครับ
ไม่ยังไม่ได้สั่ง
อ๋อไม่สั่งอ่ะ
อ๋อกินไหมเอาไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอากินนี่ครับอันนี้อันนี้อะไร
ไม่สั่งได้สั่งได้
นี่คืออะไรครับ
ลาบอะไรนะคะลาบ
จิ้นส้ม
กินส้มอ่า
ควาย
อ๋อ ภาษาไทยแหนม
อันนี้ก็คือลาบหมู อ่า
นิ่งๆสั่งให้ถูก
แกงแคไก่นะครับ
ไก่
เออไก่และกบนะ
ไก่ไก่ผสมกบ
ไก่และกบอืม
ส้มตำ
แกงแคไก่และกบอันนี้ เพราะผมไม่เจอกบนะเจอแต่ไก่นะ
พี่อยากกบอยู่ที่พี่แล้วหนึ่ง
อ่ากบอยู่ที่พี่ใช่ไหมอ่า
น่าจะ พี่จุ๋มมาอยากกินกบ
กินกบไหมล่ะเอาไหม
ต้องสั่งอีกไหม
หรือว่ากบทอด
มันหายมามา
อืม
เกียร์ทอดมีแล้ว
อืมอร่อยอร่อย
โนโนหยุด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 เรามีอันนี้อีกอันนึง
อ่า
มันจะไม่มี
อืมอันนี้ลาบคั่วหมู
อันนี้อ่ะมันเผา
อืม ลาบคั่วหมู
เปิดแย่งเขาอย่างละน้อย เปิดแย่งเขาอย่างละน้อยค่ะ
น้ำไปดาปะนะ
นี่คือน้ำพริกอย่างน้ำพริกไก่
อืมอร่อย ลาบหมูอร่อยมากเลย
กะ
ลาบหมูอร่อย
กะพี่ขอจิ้มกัน
อืมลำกันอ่ะ
น้ำขนาด
พรุ่งนี้น่าสน
ทางไทยต้องแบบมีไม้เซลฟี่นะ
อันนี้ก็เรียกว่ากุ้งเลยนะครับ
กุ้งฝอยทอดครับ
กุ้งฝอยทอดอ่า ไม่ต้องจิ้มทำไป
ของสุกนะ เข้าไปพ่อสาว
อร่อยนะ
หัวล้านหรือหัวป่า
หัวล้าน
หัวล้านหัวล้าน เดี๋ยวต้องลองชิมน้ำจิ้ม ผมครับ
ลองกินมาอร่อยทุกอย่างอร่อยหมด มันปนกันในปากมาหมดเลยแบบนี้
เราต้องตั้งสติก่อน
กินแหนมย่างแหนม
เอางองอ
กินส้มอร่อยนะ
นี่คือจิ้นส้ม
ข้าวหวานส้มตำอร่อยส้มตำอร่อยเนาะ
มันต้องกินกับพริกใช่ไหมฮะ
แม่นแม่น
กินรวมๆกัน
กินกับขิงกับพริกครับ
อืม ต้องจิ้มนี้ก่อน จิ้มพริก อ่า แล้วก็จิ้มนี่ตาม
อื
<laughs>
ม แล้วมันจะแซ่บ
อ่าแล้วก็เอาเข้าปาก
เดี๋ยวมันจะแซ่บมากจุก อื
อืม
ม เห็นไหม
ดูมันกินล้ำเนาะ
กินนี่กินแล้วนี่แหละช่องยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยแหละ
อร่อย อร่อยอร่อย
อร่อยไหม
ลำ
ล้ำเชิญ
เนาะ
ล้
<laughs> ล้ำล้ำ
แซ่บ
เฮ้ยแต่นี่ดีมากเลยพี่มันไม่รู้สึก ไม่รู้สึกแปลกๆในท้องอ่ะ
มดแดงแมงมันอะไร
อืม
แปลกๆในท้องของสุกคืออะไรอธิบายด้วย
มันจะมีบางร้านจะมีกลิ่นแปลกๆอย่างเงี้ยอืมแล้วมันจะรู้สึกกินแล้วมันรู้สึกเปิดประอมอะไรอ่ะ
อืม อันนี้มันจะเป็นแหนมแบบ
อืม มันสด
หมักไม่นานนะเออแหนมสดแหนมแหนมห่อใบตองไม่ได้แหนม
อืมมันสด อืม
ไม่ได้แหนมแบบหลอดอ่ะ
ดีดี
อืม อืม
อันนี้น้ำพริกหนุ่มนะ
อยากลองนะแต่ลองไม่ได้
โอ้กินค่ะกุ้งเหรอ
ตอนที่พี่อบรมอ่ะอบรมเสร็จพี่ต้องขออนุมัติเบิกเงินใช่ไหม
อืม
กินนะ
อี เอส อ่ะ ขออนุมัติเบิกงบทำไปก่อนหมดแล้วนะ
อ๋อ เข้าใจแล้วว่าทำไมในช่องนั้นอ่ะ
คำสั่งออก
ที่มันบอกว่าอันเนี้ยมันใส่เนยอ่ะ
ก็เป็นคำสั่งเดินทางก็ถึงเวลาก็มาเคลียร์แล้วค่าลงทะเบียนจะโอนเข้ามาให้เราค่าลงทะเบียนอ่ะ
<laughs> น้ำพริกหนุ่มมันกินแล้วมันนุ่มๆใช่ไหม ไอ้ไอ้ที่ยูทูบเบอร์มันบอกว่ามันใส่เนยเข้าไป
ถ้าวันที่น้องไปเสร็จใช่ไหมน้องได้ใบเสร็จ
เหรอ
แต่จริงๆมันไม่ใช่
มันไม่ใช่
ก็ส่งไปให้
มันไม่ใช่แต่
มันนุ่มพริก
ทนายทนายจะเป็นคนเอาค่าใช้ใบเสร็จตัวจริง
มันนุ่มพริกอืม มาใช่ไหม
จิ้มนะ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 
เขียนตามที่อยู่ที่เขากำหนด
จิ้มเลยครับ
ขอชิมน้ำพริกปลาย่างหน่อย
อืม ข้าวเหนียวข้าวเหนียวอ่า
อร่อย พอมันมีหลักสูตรเสาร์
อร่อยไหม
จ้ำ
อาทิตย์มาทำไปก็คือเร็วมากนะ
ถูกเอาน้ำพริกปลาย่าง
จ้ำนะฟังเลยครับ ขอบคุณครับ
แกโดนให้ศึกษา
โอ้ยมีผมด้วย
นะ นะมีคน
แล้วสกนะ
ไม่เห็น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 
อ่าไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นในกล้องก็ไม่เห็น
อ่า
ถ้า
นะ จ้ำจ้ำ
เหมือนว่าถ้าไม่ได้อบรมอ่ะจะได้ไปไกลกว่านี้เดี๋ยวจะเปลืองค่าใช้จ่ายมากกว่านี้
จ้ำ อ่า
ขอบคุณครับ
ใช่เพราะว่าอย่างของ
พริกปลาย่าง
อ่า
พี่อ่ะมันไปไกล
อืม ไปทางข้าวขวัญ
อืมอันนี้ก็อร่อย
อันนี้ก็อร่อย
อืม
ถูกอร่อยหมดอะยูทูบเบอร์
อืมน้ำพริกอร่อย
อยู่แล้ว
อืมอืม
เนาะอร่อยใช่ไหมยังไม่ได้ชิมเลย
อร่อยอืม
ข้าวเหนียวไอ้นี่กินไปเรื่อยเลยครับเพลินเลยเนี่ย
ปกติไม่ชอบน้ำพริก
อืม
อร่อยอร่อย
อืมปลาด้วยนะ
กับข้าว
ขอบคุณ
ออมล้าง
อืม
ครับ
มือแล้ว
นี่ก็เรียกว่าจ้ำทางเหนือเรียกว่าจ้ำไหม
จับ
จ้ำ
ขอมันม่วงหน่อยสิ
ขอมันม่วงหน่อยสิ
อ่า
ลืมช้อนเลยชม
อ่า
กลับไปมันโบราณแล้ว
อ่าจ้ำ
แม่แม่เอาเอาข้าวเหนียวพ่อ
ล่ำล่ำ
ว่ามีแต่พวกเราหรือที่อื่นด้วยบุคคล
อันนี้ส้มตำอะไรครับเนี่ย
บุคคลเหมือนกันบุคคล
น่าจะเป็นปลาร้า
ส้มปลาร้าค่ะ
ปูปลาร้าอืม
ปูปลาร้า
มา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  เนี่ย
พี่เขากินไม่ได้สงสารอ่ะ
มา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 
อะไรนะคะเขากินกุ้งแรกมั้งวะฝั่งนี้กุ้งอ่ะ
มามา
อะไรเอา
มา อันนี้ส้มตำปูปลาร้า
พี่เขาแพ้กุ้งเอาแหนมมาแหนมมา
เอาเอาไว้นู้นเลยก็ได้ครับ
อืม
เอาแหนมมา
อืมไม่ให้
อืม
เออไม่ให้เออ
อืม
จะอะไรเพิ่มอีกไหม
อะไรเออกำลังจะถาม
อันนี้สั่งมาจาก
อร่อยลาบอร่อย
ส้มตำก็อร่อย
นิตยาไม่งั้นนิตยา
ขอบคุณครับ
เห็ดนี้อร่อย
มีคนกินกะหล่ำ
เจ้า
เจ้า
สองคูณสอง
เจ้าหนึ่งพันกับยี่สิบบาท อันนี้บินบนโต๊ะ
เจ้า